Noble Doc สาระความไม่รู้รอบตัว รอบบ้าน รอบโลกที่อยากเล่าถึงคุณไม่อยากรู้ คนที่ดูหนังผีมาเยอะๆ จะจับ pattern บางอย่างได้ เช่น ตอนไหนที่ผีมา ผีจะหน้าตาประมาณไหน หรือว่าหนังจะหักมุมตอนไหน หรือว่าหนังจะจบยังไง ซึ่งก็จะทำให้มีภูมิต้านทานความกลัวหนังผีเพิ่มขึ้นมาก แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราว่าหนังผีอ่ะจะมีเหมือนเหมือนกันจนจับทางได้ ก็คือบ้าน โดยเฉพาะฉากภายในบ้านที่โชว์ interior ของบ้าน ก่อนอื่นเลยทำไมในหนังผีอ่ะเหตุการณ์ต่างๆ มักจะเกิดขึ้นในบ้าน มันก็เป็นเพราะว่าบ้านอ่ะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา พื้นที่ที่เราควรจะได้พักแล้วก็ผ่อนคลาย การที่ผีมาหลอกเราในบ้านอ่ะเลยเล่นกับความกลัวของคน เพราะว่าเป็นการลุกล้ำ safe space ของเรา มีหนังผีกี่เรื่องแล้วที่พล็อตอ่ะมันจะเป็นประมาณว่าคู่ใหม่ปลามันย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ แล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น แต่ว่าถึงพล็อตจะไม่เกี่ยวกับบ้าน หนังผีทุกเรื่องก็ต้องมีฉากภายในบ้านหรือว่าที่พักอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ได้ผลในการสร้างความกลัว แต่ทีเนี้ยนอกจากบ้านจะมีในทุกเรื่องแล้ว ภายในบ้านก็มักจะมีอะไรที่เหมือนๆกันไปหมดอีกจะหนังผีไทยหรือว่าหนังผีฝรั่งอ่ะ บ้านก็ต้องเป็นแบบเก่าหมด บางเรื่องก็ใช้วิธีเซตพล็อตให้อยู่ในอดีตเลย บ้านก็จะมาจากยุคนั้น เหตุผลน่ะก็น่าจะเดาได้ไม่ยาก ก็คือของที่มาจากยุคก่อนน่ะมันดูน่ากลัว ดูหลอน และที่สำคัญดูมีประวัติ ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปในบ้านอายุ แปดสิบ ปีตอนกลางคืนน่ะก็น่าจะเข้าใจความหลอนได้ไม่ยาก ของในบ้านน่ะก็ต้องเก่าตามบ้าน กระจกเก่าๆ ตุ๊กตาเก่าๆ เก้าอี้โยกนี่ยิ่งต้องเก่าเลย แต่ว่าของวินเทจอย่างหนึ่งที่เราเห็นหลายเรื่องใช้กันน่ะคือวอลเปเปอร์กำแพง เนื่องจากลายของวอลเปเปอร์มันเพิ่ม mood แล้วก็ character ความน่ากลัวให้กับบ้านได้ดี แล้ววอลเปเปอร์ที่ดีก็จะทำให้เกิดแรงกดดันทางจิตวิทยาด้วย หนึ่งในวอลเปเปอร์ที่เราชอบมากที่สุดอ่ะคือวอลเปเปอร์ในเรื่อง Conjuring สอง ซึ่งเป็นวอลเปเปอร์ในยุค เจ็ดสิบ เนื่องจากเรื่องที่เกิดในหนังอ่ะมันเกิดในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ในอังกฤษ เรารู้สึกว่าวอลเปเปอร์ในบ้านอ่ะช่วยขับเน้นความน่ากลัวของฉากห้องนอนแล้วก็ฉากทางเดินได้แบบสุดมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปตอกย้ำประเด็นที่ว่าทำไมหนังหลายเรื่องถ้าเกิดว่าไม่ถ่ายในบ้านเก่า ก็ย้อนยุคไปเลยด้วย แต่ว่าของอีกอย่างที่มีลายนอกจากวอลเปเปอร์ก็คือพรม ซึ่งอันนี้อาจจะต้องนอกเรื่องนิดนึง เพราะว่าพรมอ่ะอยู่ในหนังฆาตกรรมมากกว่า ไม่ค่อยเด่นในหนังผี พรมในเรื่อง The Shining อ่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากของลายที่เพิ่มความจิตให้กับฉาก รูปทรงเรขาคณิตของพรมสร้างความรู้สึกว่าดูแล้วมึนตา แล้วก็ทำให้สถานที่อ่ะดูไม่ชอบมาพากลทำให้เกิดแรงกดดัน อีกมุกหนึ่งคือแน่นอนคือบ้านต้องดูโทรมแล้วที่สำคัญต้องมืด เนื่องจากมนุษย์เราอ่ะถูกวิวัฒนาการออกแบบมาให้กลัวแล้วก็ระวังของหรือว่านักล่าที่ซ่อนอยู่ในความมืด ถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นว่าสิ่งที่แอบซ่อนอยู่คืออะไร มันก็จะ trigger ความกลัวขึ้นมาได้ไม่ยากเลย ห้องมืดๆสลัวๆทำให้เราไม่รู้ว่าอะไรจะกระโจนออกมาจากเงามืดบ้าง ความตลกคือตัวเอกหนังผีอ่ะก็มักจะไม่ชอบเปิดไฟอีก ไม่รู้เป็นอะไร แล้วได้ยินเสียงอะไรก็ชอบไปสำรวจเหลือเกิน แต่ว่าถึงเปิดไฟบ้านก็ไม่สว่างอยู่ดีนะ แล้วห้องน้ำก็ต้องมีแสงอยู่แค่ตรงหน้ากระจก เนื่องจากผีจะมาตรงหน้ากระจก แต่ว่าถ้าเป็นหนังผีฝรั่งอีกฟีเจอร์ที่ดาษดื่นมากคือห้องใต้ดิน มีกี่เรื่องแล้วที่เราเห็นตัวละครเปิดประตูมาเจอห้องใต้ดินที่มืดสนิท แล้วก็ต้องเดินลงไปสำรวจ for some reason แล้วพอเดินลงไปห้องก็จะรกๆสกปรกสกปรก แล้วสักพักก็จะเจอความลับของบ้าน อีกห้องที่ต้องมีคือห้องใต้หลังคาที่ต้องปีนบันไดขึ้นไป ห้องก็จะเต็มไปด้วยกล่องแล้วก็ตุ๊กตา หรือไม่ก็ไม้โยก อ๋อ แล้วอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพื้นในหลายห้องอ่ะต้องทำจากไม้ เนื่องจากเดินแล้วมีเสียงเอียดอาร์ตน่ากลัว ถ้าเกิดว่าผีเดินอยู่เสียงเอียดอาร์ตที่ตัวเอกอธิบายไม่ได้ ก็จะยิ่งชวนให้หลอนเข้าไปใหญ่ ถ้าเกิดว่าเรามาดูแปลนบ้านกันบ้าง บ้านในหลายเรื่องจะต้องมีทางเดินแคบ เพดานต่ำ เนื่องจากมันทำให้รู้สึกอึดอัด ช็อตตอนหนีผีก็ตื่นเต้นดีด้วย เนื่องจากทางหนีทีไล่น้อย แล้วที่เพดานต้องต่ำก็เพื่อขับเน้นความเล็กของพื้นที่ทางเดินให้เด่นชัดขึ้นไปอีก ทางเดินแคบๆเนี่ยจะไปได้สอง way หลักๆ คือตรงสุดทางเดินจะเป็นมุมที่ผีจะมาดัก อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกว่าหนีไม่ได้ เนื่องจากผีมาขวางไว้ หรือไม่สุดทางเดินก็จะมีประตู อันนี้ต่อให้ผีไม่มาดักก็หลอนไปอีกแบบ เนื่องจากไม่รู้ว่าประตูตรงสุดทางเดินอ่ะเปิดไปแล้วจะเจออะไร บันไดขึ้นชั้นสองอ่ะก็ต้องมองขึ้นไปแล้วดูชั้นสองได้ชัดๆ จะได้เห็นผี เนื่องจากเป็นที่ยืนประจำของผี แล้วบันไดก็มักจะเห็นได้ชัดจากหลายห้องในบ้าน เนื่องจากผีต้องเดินขึ้นลงบันได เราคิดว่าบ้านผีสิงที่ดูเก่าและย้อนยุคอ่ะก็คงจะอยู่ในมโนสำนึกของคนไปตลอด แล้วถึงเวลาจะผ่านไปเนิ่นนาน คนสร้างหนังผีในโลกอนาคต ก็ต้องพึ่งพาบ้านหรือว่าเซตถ่ายหนังลักษณะเนี้ยกันต่อไป เราหวังว่าการเข้าใจสูตรใน Interior Design ของบ้านในหนังผีอ่ะจะทำให้เราจับทางหนังผีได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เรากลัวน้อยลงบ้าง เวลาดูหนังผี เอาล่ะ ก่อนจากกัน มีของที่เหมือนเหมือนกันในบ้านหนังผีที่เราไม่ได้พูดถึงในคลิปอีกปะ มาเม้นกันได้ใต้วิดีโอนะ